สวัสดีทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนเนี่ยมารับของฟรีชิ้นนี้กันนะคะ โดยของฟรีชิ้นนี้นะคะเป็นมงกุฎค่ะ ซึ่งทาง UGC Creator นะคะเขาได้ออกมาประกาศค่ะ ว่าเขาจะทำการแจกของฟรีชิ้นนี้นะคะ ในรูปแบบของการแจกใน map ค่ะ โดยเขาเนี่ยจะแจกนะคะใน map นี้เลยค่ะ มีชื่อว่า Roach Tycoon นั่นเองนะคะ จะเป็นเกมตีแมลงสาบค่ะ ซึ่งเขานะคะจะทำการอัปเดตการแจกใน map เนี่ยตอนช่วงเวลา 7 โมงเช้านะคะของวันที่ 2 มิถุนายนนี้ค่ะ ในการเล่นค่ะทุกคนเมื่อทุกคนเข้ามาแล้วเนี่ยทางด้านซ้ายมือนะคะ มันจะมีปุ่มค่ะ ให้ทุกคนนะคะมาซื้อแมลงสาบได้ค่ะ โดยจะมีทั้งหมด 8 ชนิดนั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแมลงสาบค่ะที่เรานะคะจะต้องมาเก็บค่ะพอเราเก็บแล้วนะคะ ทุกคนเราเนี่ยจะต้องมายืนนะคะที่ปุ่มสีฟ้าตรงนี้นะ มันจะเป็นปุ่มค่ะที่ให้เรานะคะมาตีแมลงสาบค่ะ มันจะเป็นการใช้เครื่องนะคะในการตีค่ะ แล้วก็ตรงปุ่มนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 8 ปุ่มค่ะทุกคน ซึ่งเราเนี่ยซื้อไปแล้ว 4 ปุ่มค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นการอัปเกรดความเร็วในการตีแมลงสาบนะคะ ซึ่งเงื่อนไขนะคะที่เขาตั้งไว้เนี่ยเรานะคะจะต้องมาตีแมลงสาบค่ะ ให้ครบทั้งหมด 20,000 ตัวนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าเรานะคะตีครบทั้งหมด 20,000 ตัวเนี่ยเรานะคะจึงจะมีสิทธิ์รับของฟรีชิ้นนี้ค่ะ ซึ่งตรงป้ายนี้นะคะ ทุกคนที่เป็นป้ายสีน้ำตาลเนี่ยเขาก็จะมีบอกนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยเรานะคะตีแมลงสาบไปกี่ตัวแล้วค่ะ ของฟรีชิ้นนี้นะคะบอกไว้ก่อนค่ะว่าเป็นของฟรีจำกัดจำนวนชิ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ตีแมลงสาบนะคะ ครบ 20,000 ตัวก่อนเนี่ยก็จะมีสิทธิ์นะคะที่จะได้รับของฟรีชิ้นนี้ก่อนค่ะ แต่ณตอนนี้เนี่ยเขานะคะยังไม่มีการประกาศนะว่าเขาจะแจกของฟรีชิ้นนี้เนี่ยกี่ชิ้นนะคะ ทุกคน เพราะงั้นเนี่ยต้องรอนะคะตอน7โมงเช้าค่ะ ของวันที่ 2 มิถุนายนนี้นะ ตอนนั้นเนี่ยเรานะคะจึงจะสามารถรู้ได้ค่ะว่าของฟรีนะคะเขาแจกกี่ชิ้นค่ะ ยังไงคะทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยากได้ของฟรีเนี่ยแนะนำให้มาลองเล่นก่อนนะคะ เพราะว่าการตีแมลงสาบเนี่ยถ้าเกิดว่าเรานะคะอัปเกรดแมลงสาบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชนิดนะคะแล้วก็ speed ความเร็วในการตีเนี่ยเรานะคะก็จะได้เปรียบกว่าคนอื่นเขานะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าเราไม่อยากพลาดของฟรีนะคะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ แต่ว่าบางคลิปในช่องของเรานะคะ เขาไม่ได้มีการแจ้งเตือนค่ะ ซึ่งมันเกี่ยวกับระบบทาง YouTube เขานะคะ ทุกคน ตรงนี้เนี่ยแนะนำให้ทุกคนนะคะ เข้ามาเช็คในช่องของเราเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าอาจจะมีการอัปเดตของฟรีใหม่ๆค่ะ ซึ่งมันอาจจะไม่แจ้งเตือนบ้างนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนก็มีเพียงเท่านี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ